นั่นคือคุณแม่ขวัญเรือนศรีตองอ่อน และคุณลูกเด็กหญิงสวรินทร์ศรีตองอ่อน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9 ขับร้องเพลงกล่อมแม่
ซึ่งเด็กหญิงสวรินทร์ศรีตองอ่อนหรือน้องกีตาร์ของเรานะคะ ตอนนี้อายุ 11 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9 น้องกีตาร์ก็มีผลงานมากมายนะคะ ให้พวกเราได้ติดตามกันโดยตลอด ซึ่งผลงานที่ได้รับนะคะก็คือรางวัล The Voice Kids Thailand เข้ารอบ 6 คนสุดท้าย มีผลงานละครเวทีเรื่องเลือดขัตติยา The Musical แสดงเป็นเจ้าฟ้าหญิงทิพยรัตน์ดารากุมารีตอนเด็กนะคะ ผลงานล่าสุดค่ะ แทนแสดงละครเวทีเรื่องสี่แผ่นดิน The Musical ที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์ค่ะ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลมโชยโรยแผ่วนานแล้วแม่จ๋าลูกไม่ได้กลับมา นั่งชิงช้า มันเก่า ชิงช้าหน้าบ้านวันนี้มันดูเหงา เฟื่องฟ้าลาต้นหล่นกราวอกเรา สะท้อน วันเวลา ติดปีกหลีกบิน หู ยังแว่วได้ยิน เสียงแม่ กล่อมนอน โอ ละเห ลูกเอ๋ย เอ๋ยลูกเอ๋ยจงนอน กระโปรงยังอยู่ ในตู้ ทรงจำเสื้อนักเรียนด่างดำ กระติกน้ำวันก่อน หิ่งห้อยจับได้ แอบไว้ที่ใต้ อนคืนไหนอากาศร้อนแม่นอนพัดไฟ มือยังกำของเล่นทำเองหูยังแว่วเป็นเพลง หวานจากหัวใจ โอ้ละเฮ ลูกเอ๋ยลูกเอ๋ยจงหลับไหล เหนื่อยไหม แม่ ร่างกายคงอ่อนแอ พักผ่อนบ้างไหม ห่วงนะ แม่เห็นแม่ดูอ่อนแอ แล้วลูกใจหาย ไม่เคยบอกแม่เลยว่ารักเท่าใด ปากแข็งเหมือนใคร แม่ก็รู้ตัวดี เหนื่อยมานักแม่พักเสียที ต่อจากวันนี้ ลูกจะกล่อมแม่นอน แม่เอ๋ยนอนเถิดนอนเสียแม่ ให้ลูกดูแล ลูกจะกล่อมแม่นอน แม่เอ๋ยนอนเถิดนอนเสียแม่ ให้ลูกดูแล ลูกจะกล่อม แม่นอน โอ้ละเฮ แม่เอ๋ย แม่เอ๋ยจงนอน โอ้ละเฮ แม่ เอ๋ย แม่เอ๋ยจงนอน
กูว่ากูเบื่อ